คุณคิดว่าโรนัลโดนะครับเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆเขายังซ้อมหนักอยู่ไหมครับคุณรู้ไหมทำไมโรนัลโดเนี่ยถึงสามารถเป็นนักฟุตบอลระดับโลกแล้วก็มีชื่อเสียงยาวนานแล้วก็แบบยาวมากๆด้วยเป็นเพราะว่าเขาซ้อมและก็ฝึกหนักมากกว่าคนอื่นและเขาก็ควบคุมในเรื่องการกินอาหารแม้จะไม่ใช่ฤดูการเตะนะครับเขาก็ยังฟิตปังกับตัวเองอยู่เสมอโดยการที่เลือกการกินเลือกการนอนนะครับเลือกการออกกำลังกายและแน่นอนครับอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับคนที่คู่ควรเท่านั้นคำว่าคู่ควรคืออะไรคุณฝึกมากพอหรือยังคุณลงมือทำมากพอหรือยังวันนี้เราหลายคนมักจะเฝ้าถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จเมื่อไหร่ฉันจะได้เงินแต่ทำไมคุณไม่ถามกับตัวเองว่าวันนี้ฉันฝึกมากเท่าไหร่อยู่ตรงนี้ครับอยู่กับการฝึกของคุณแล้วเต็มที่ enjoy กับมัน คำว่าความสำเร็จที่สวยงามมาจากการที่คุณมองเห็นภาพในอนาคตว่ามันสวยงามคุณจึงเต็มใจฝึกในวันนี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนนะครับโอป้าเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลที่เป็นตัวสำรองและเรามีความฝันว่าเราอยากจะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลตัวจริงอยากจะไปเล่นกีฬาเขตอะพี่นะครับมันแบบเฮ้ยมันดูเท่มากๆเลยในสมัยนั้นแล้วยุคนั้นก็มีแบบพี่แว่นสาวหล่อด้วยเฮ้ยเราอยากจะไปแข่งเราอยากจะเป็นตัวจริงเราอยากจะแบบออกกล้องออกทีวีด้วยซึ่งแน่นอนครับทำให้โอป้าก็ฝึกหนักมากกว่าเดิมทุกๆเช้าและเย็นตอนนั้นเนี่ยโอป้าก็ไปวิ่งทีละ5กิโล5กิโลบอกเลยครับว่าผอมเพรียวกว่าตอนนี้เยอะเลยแล้วก็ยกดัมเบลหนักมากๆทำให้ร่างกายแข็งแรงครับแม้จะตัวเล็กแต่เป็นคนที่วิ่งเร็วมากๆฝึกเรื่องของการติด speed ในการวิ่งหาเทคนิคที่ทำให้ตัวเองวิ่งเร็วโดยการที่ เอาตัวที่ล็อกใส่ขาครับมาไว้ที่ขาแล้วก็ฝึกกระโดดฝึกวิ่งเพื่อให้ขามันรู้สึกถ่วงหนักแล้วเวลาที่เราถอดไอ้เจ้าตัวถ่วงเนี่ยครับมันทำให้เราวิ่งเร็วมากๆนั่นแหละครับทำให้โอป้าวิ่งเร็วและความคู่ควรมันมาจากไหนครับมันมาจากการที่คุณเต็มใจฝึกทำไมโอป้าถึงยอมฝึกหนักขนาดนั้นและไม่ได้มีโค้ชคอยบอกนะครับอันนี้คือไปฝึกด้วยตัวเองเพราะว่าเราอยากเป็นตัวจริงครับในสนามแข่งชีวิตจริงก็เหมือนกันคุณอยากเป็นตัวจริงในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินต่างๆคุณอยากเป็นตัวจริงครับและตัวจริงก็มักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและได้เงินเยอะกว่าจริงไหมครับแน่นอนเวลาที่เกิดว่าคุณแข่งบาสเกตบอลชนะเหมือนโอป้าเนี่ยเขาจะถ่ายรูปกับตัวจริงหรือตัวสำรองครับตัวจริงตัวจริงแม่งโด่งดังมากๆทำให้โอป้าแบบชอบมากเลยนะตอนนั้นตอนที่ม.ปลายเนี่ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ให้แง่คิดอะไรกับคุณครับ คุณฝึกตัวเองคุณยอมฝึกตัวเองหนักคือว่าคุณรู้ว่าแบบคุณต้องการอะไรอ่ะคุณฝึกตัวเองหนักเพราะคุณรู้ว่าคุณจะเป็นตัวจริงและแบบดูสวยงามมากๆในสนามบาสเกตบอลหรือในชีวิตจริงเหมือนที่โอป้าบอกโอป้ารู้สึกภูมิใจมากที่ตอนนั้นเป็นนักบาสเกตบอลและเป็นตัวจริงและเป็นตัวจริงมาตลอดเลยคราวนี้ มันคุ้มค่าไหมครับที่โอป้าฝึกหนักมันคุ้มค่าไหมเป็นคนตัวเล็กก็จริงแต่เป็นคนที่กล้ามเนื้อแข็งแรงมากและเป็นคนที่วิ่งเร็วมากนะก็ได้รับไว้วางใจในการเป็นการ์ดจ่าย ใครที่เป็นนักบาสเกตบอลมาก่อนก็จะเข้าใจจ่ายบอลให้กับเพื่อนๆเพื่อสร้างโอกาสให้เขาชูตทำแต้ม และนั่นแหละครับ โอกาสต่างๆ สิ่งดีๆต่างๆ มันเป็นของคนที่คู่ควร คุณฝึกให้มากพอ เพื่อที่คุณจะคู่ควรไปอยู่จุดนั้น จุดที่คุณอยากจะไปเป็น แล้ววันนั้นแหละครับ มันคือวันที่คุณฝันเอาไว้ คุณรู้ไหมครับว่าจินตนาการของมนุษย์โคตรพีค เพราะว่าอะไร เวลาที่เราเนี่ยนึกถึงว่าเราสำเร็จ เราไปอยู่ในสนามบาสเกตบอล เรามีเงินเยอะๆ เรามีบ้านหลังใหญ่ๆ จินตนาการได้พาเราไปเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และสิ่งนั้นเองมันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราฝึกหนักในวันนี้ครับ ในขณะที่คุณฝึกหนัก คุณจะฝึกที่จะมองเห็นภาพข้างหน้าด้วยว่าคุณทำมันไปเพื่ออะไร ให้จินตนาการหล่อเลี้ยงคุณนะครับ แล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอป้าการันตีครับ โอป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ